หมูยอแหนมค่ะ
หมูยอแหนมกุนเชียง
ค่ะ มุกดาหารมามีของฝากนะคะ
ครับผม
ถ้ามามุกดาหารก็ต้องมีหมูยอ
ครับ <laughs> หมูยออุบลกับหมูยออัน
เอาลองชิมเบิ่ง
มุกดาหารอันไหนแซ่บ
เอาบอกบ่แล้วให้คนให้ให้ลูกค้าชิมมัน
เนี่ย
ต้องซีมเบิ่งค่ะ
ก็ได้แซ่บ
ต้องซีมเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ต้องซีมเบิ่งค่ะ
บ่ซื้อบ่เป็นหยังให้ชิมค่ะ
อันนี้บ่ได้ใส่แป้ง
ซีมเนาะ
ชิมเลยค่ะเอาลองเบิ่งของอุบลก็
ของเมืองนครน่ะใส่แป้ง
อืมแซ่บอยู่ครับแซ่บแซ่บ
อาพาจะขึ้น
แต่ของอุบลก็ยังบ่เคย
ขึ้น
ครับผม
กินจักเทื่อ
สวรรค์
อันเอิ้นลูกค้ามาซื้อเนี่ยขายอยู่ไสนี่
อ่า วัดยอดแก้วค่ะหน้าวัดยอดแก้วนะคะหมูยอแม่นินค่ะ
อ่านาวัดนาวัดนาวัดยอดแก้ว
ต้นตำรับของมุกดาหารนะคะของเรา
หมูยอแม่นิ่นครับ เจ้าเก่า
ค่ะ
บ่ต้องทาย
มาแต่ใส่กันนั่น
มา
หน้าเราเด้อเพราะว่าเราหนีมาอยู่นี่ เดี๋ยวเจ้าหนีหูว่ามาอยู่อยู่มก
<laughs> สร้างว่าแต่ว่า <laughs> ย่านผัวเก่านำมาพ่อ
โอ้ยหัวเก่า
จักเดี๋ยวเนาะเธอก็อยากได้ขึ้น
โอ้ย
รออยู่บ่เมีย
ค่ะ
รออยู่บ่
รอค่ะ
อายุ
โฆษณาบะจ่างให้แน่นั่น
อายุบ่
อายุ
มีเจ้าเดียวนั่นตายแล้วบ่ได้กินนะหั่นน่ะ
อายุเมียเท่าไหร่
โอ้ห้าก็สิบแปด
อ่า
มีแต่คนถามมีแต่คนถามแปดสิบสี่กำลังสิไปหาแปดสิบห้า
คุณน่ะ ยังคือผู้สาวซ้ำหน่อยอยู่
โอ้ย
มีมีสูตรลับหยังคือแข็งแรงแท้คุณ
ได้ละได้เลนแล้ว
ได้เรียนเหรอคุณน่ะ
เออได้ล้านล้านก็แต่งงานก็ได้เลนเลนก็บสองปีนี่แหละ
อืม ห้องเพลงเป็นอยู่บ่นี่
เป็นค่ะ
นั่นคนอารมณ์ดี
ลองเพลงยังแม่ลองเพลงยัง
เพลงหยังจะเอาเพลงหยังน่ะ
ห่วย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผู้สิห้องให้ฟังเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
จ้า ขอบคุณเด้อค่ะยูทูบ
ครับผม
ค่ะ
มาอุดหนุนนะเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะที่ชิม
หมูยอแม่นินเจ้าเก่านะ
หมูยอแม่นิน
ให้
คะ
เจ้าเก่าครับผม
ขอบคุณที่ชิมให้
ค่ะ
หมูยอแหนมกุนเชียงแซ่บรับประกันความแซ่บเนาะครับ
ถ้านั้นทำนั่นแสบแบบนี้ข้าวเหนียวอ่อนๆโดยจังหน่อยแห้งแสบ
ประกันความแซ่บค่ะ
ครับผม